สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยจะมาพูดถึงละครหลังข่าวช่องเจ็ดค่ะที่มีการเปิดโผถ่ายทำกันไปแล้วและคาดว่าเราน่าจะได้ชมกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะมีเรื่องอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ เรามาเริ่มจากละครเรื่องแรกก่อนแล้วกันค่ะเรื่องสามีชั่วคืนค่ะ สำหรับเรื่องสามีชั่วคืนค่ะก็ปิดกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคาดว่าต้นปีหน้าเราน่าจะได้ชมกันค่ะอาจจะต่อจากละครรีรันสิ้นปีก็เป็นไปได้ยังไงก็รอติดตามชมกันแล้วกันนะคะ สำหรับละครเรื่องสามีชั่วคืนค่ะจากบทประพันธ์ของโสภีพรรณรายค่ะผลิตโดยค่าย mongkoldee_production ค่ะเป็นเรื่องราวที่ว่าด้วยเรื่องของนางเอกที่ชื่อว่าสุพรรษาค่ะเธอต้องกลายมาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเพราะความเมาจนขาดสติเพียงชั่วคืนค่ะทำให้หล่อนนะคะได้สามีชั่วคืนมาแบบไม่ได้ตั้งใจค่ะและความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวค่ะเปลี่ยนชีวิตหล่อนไปทั้งชีวิตเมื่อเธอพบว่าเธอนั้นตั้งท้องค่ะหล่อนตัดสินใจไม่เปิดเผยค่ะว่าใครคือพ่อของลูกในท้องแต่แล้วโชคชะตาก็ลิขิตให้เธอต้องมาพัวพันกับผู้ชายถึงสองคนนั่นก็คือชยุทธและก็กษะค่ะสองพี่น้องทายาทตระกูลเฉลิมชัยวรศักดิ์นะคะซึ่งเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังซึ่งชยุทธผู้พี่ค่ะก็คือผู้ชายในความทรงจำของเธอในคืนนั้นแต่เธอไม่คิดจะเปิดเผยค่ะเนื่องจากว่าเขากำลังจะแต่งงานใหม่นั่นเองค่ะส่วนกษะก็คือน้องชายที่คอยดูแลชนพรรษาแทนชยุทธและเมื่อความใกล้ชิดเข้ามาค่ะความผูกพันก็ก่อเกิดขึ้นก็ประมาณนั้นค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเคมีคู่ใหม่ที่น่าจับตามองอีกคู่เลยก็ว่าได้นะคะสำหรับคู่ของยูโร ยศวรรธน์แล้วก็พิงค์พลอย ปภาวดีค่ะแฟนๆละครก็รอติดตามชมกันได้นะคะ เรื่องต่อไปค่ะกรงน้ำผึ้งค่ะ สำหรับละครเรื่องกรงน้ำผึ้งนะคะก็กำลังเร่งถ่ายทำกันอยู่นะคะคิดว่าต้นปีหน้าเราอาจจะได้ชมกันนะคะและสำหรับละครเรื่องกรงน้ำผึ้งค่ะจากบทประพันธ์ของผักบุ้งผลิตโดยค่ายมีเดียซีนค่ะนำแสดงโดยเวียร์ ศุกลวัฒน์แล้วก็พระพายลมิดาค่ะรวมด้วยเกรซพลแล้วก็สกายมาเรียค่ะ เป็นเรื่องราวที่ว่าด้วยความรักต้องห้ามค่ะของคู่พระนางก็คือชลัมพลกับสายน้ำผึ้งค่ะซึ่งหล่อนก็เป็นเจ้าของจูบที่ทำให้จิตใจของเขาหวั่นไหวแต่เขากลับมาพบกับเธออีกครั้งอย่างคาดไม่ฝันในฐานะคุณย่าซึ่งเธอก็เป็นภรรยาลับๆของผู้มีพระคุณที่เขานับถือเหมือนปู่แท้ๆค่ะและหญิงสาวผู้ได้รับมรดกหลายพันล้านผู้นี้กำลังตกอยู่ในอันตรายมีคนพยายามที่จะฆ่าเธอซ้ำร้ายหลังจากที่เธอฟื้นขึ้นมาจากอุบัติเหตุนะคะเธอก็จำอะไรไม่ได้เลยค่ะและเธอก็ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้นอกจากเขาคนเดียวเท่านั้นชลัมพลค่ะต้องคอยดูแลแล้วก็พยายามช่วยเหลือฟื้นฟูความทรงจำให้กับเธอนะคะแต่ยิ่งได้ใกล้ชิดนะคะเขาก็ยิ่งหักห้ามใจท่ามกลางความรู้สึกดีๆที่กำลังเกาะตัวขึ้นในหัวใจของคนทั้งสองค่ะแม้จะมีอุปสรรคมากมายก็พร้อมจะสู้ไปด้วยกันนะคะทั้งพลังแห่งรักที่บริสุทธิ์นะคะก็ประมาณนั้นค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะละครเรื่องกรงน้ำผึ้งเนี่ยค่ะก็ถือว่ากำลังเร่งถ่ายทำกันเลยทีเดียวค่ะหลังจากที่พักกองมานานนะคะยังไงก็รอติดตามชมคู่จิ้นคู่ใหม่คู่นี้กันได้เร็วๆนี้ค่ะโดยส่วนตัวนะคะเห็นมีทีเซอร์บางส่วนออกมานะคะอาจจะเป็นไปได้ค่ะว่าต้นปีหน้าเราอาจจะได้ชมกันนะคะยังไงก็รอติดตามชมกันแล้วกันค่ะ เรื่องต่อไปค่ะปางเสน่หาค่ะ ก็เป็นละครรีเมคจากบทประพันธ์ของน้ำดอกไม้เป็นละครแนวโรแมนติกดราม่าค่ะผลิตโดยค่ายดีด้าวิดีโอโปรดักชั่นค่ะ ที่ว่าด้วยเรื่องราวความรักของร้อยตำรวจเอกเตชิตค่ะผู้กองหนุ่มจอมโหดดุดันบ้าระห่ำและก็ใจร้อนเป็นไฟค่ะทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อวันหนึ่งนะคะพรหมลิขิตให้เขาได้มาพบกับหญิงสาวน่ารักและก็ไร้เดียงสาในบ้านพักบนเนินหลังสุดท้ายของไร่สุขศรีตรังค่ะเธอปรากฏตัวพร้อมความลับปริศนาเงื่อนงำและก็แรงตื้อขาดใจหวังจะให้เขาใจอ่อนช่วยคลี่คลายทำคดีมาตั้งมากทว่างานนี้กลับไม่ง่ายเลยค่ะเมื่อเจ้าทุกข์ที่เขาแอบเผลอใจจนหลวมตัวต้องช่วยอย่างเสียไม่ได้แท้ที่จริงก็คือสาวสวยต่างภพความจำเสื่อมค่ะ สำหรับเรื่องปางเสน่หานะคะก็ถือได้ว่าเป็นการกลับมาเจอกันอีกครั้งสำหรับคู่จิ้นคู่เดิมโก้วศินและก็พิงค์พลอย ปภาวดีค่ะแฟนๆละครก็รอติดตามชมการกลับมาเจอกันอีกครั้งของคู่นี้กันได้ที่หน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะซึ่งก็ใกล้จะปิดกล้องแล้วนะคะคาดว่าปีหน้าเราน่าจะได้ชมกันค่ะ เรื่องต่อไปค่ะเจ้าสาวจำเลยค่ะ จากบทประพันธ์ของพิมพ์ฝันนะคะผลิตโดยค่ายมีเดียซีนค่ะเป็นละครแนวโรแมนติกดราม่าค่ะที่ว่าด้วยการแต่งงานมักจะเริ่มต้นที่ความรักค่ะแต่สำหรับเธอและเขาแต่งงานกันกลับเริ่มต้นที่ความแค้นค่ะเพราะว่าหนี้สินของครอบครัวหม่อมราชวงศ์อินจันทร์ค่ะที่ถูกป้าแท้ๆหลอกให้แต่งงานกับเสือเฒ่าเธอตัดสินใจหลบหนีแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากชายหนุ่มคนหนึ่งค่ะโดยที่ไม่รู้เลยนะคะว่าเธอจะต้องกลายเป็นเจ้าสาวจำเลยของเขาเสียแล้ว สิชนเศรษฐีหนุ่มบ้านไร่เจ้าของไร่องุ่นขนาดใหญ่ในเพชรบูรณ์เขาไม่ใช่คนใจดีอย่างที่เธอคิดแต่เขาคือพวกทำดีหวังผลและราชนิกูลสาวผู้แสนจะทรนงจะทำเช่นไรและเมื่อค่าตอบแทนที่ต้องจ่ายให้เขาก็คือการผลิตลูกค่ะก็ประมาณนั้นค่ะถือว่าเป็นการกลับมาพบกันอีกครั้งของคู่พระนางบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์แล้วก็ฮาน่าลีวิสค่ะยังไงก็รอติดตามชมกันได้นะคะคาดว่าน่าจะมาในล็อตถัดไปหลังจากละครรีรันก็เป็นไปได้นะคะแฟนละครก็รอติดตามชมประกาศจากทางช่องอีกทีแล้วกันค่ะ ละครเรื่องต่อไปค่ะหมอลำซัมเมอร์ค่ะ ก็เป็นละครรีเมคอีกเรื่องหนึ่งนะคะจากบทประพันธ์ของกัญญาไม้ค่ะผลิตโดยค่ายดาราวิดีโอค่ะสำหรับเวอร์ชันที่แล้วนะคะนำแสดงโดยป๋อณัฐวุฒิแล้วก็ชมพู่อารยานะคะที่สร้างชื่อเสียงมาแล้วมาในเวอร์ชันนี้นำแสดงโดยบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์แล้วก็สกายมาเรียค่ะตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการถ่ายทำอยู่นะคะแฟนๆละครก็รอติดตามชมกันอีกทีนะคะปีหน้าคงจะได้ชมกันค่ะ เรื่องต่อไปค่ะเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซค่ะ สำหรับละครเรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซนะคะก็เป็นละครแนว comedy ดราม่าค่ะของค่ายมีเดียซีนได้คู่พระนางที่เคยสร้างความฟินอินจิ้นกันมาแล้วจากละครเรื่องโซ่เวรีระหว่างเข้มหัสวีร์แล้วก็มุกดานารินรักค่ะที่จะมาสร้างความฟินอินจิ้นกันอีกครั้งแต่เป็นละครที่ออกแนว comedy มากกว่านะคะที่จะมาเรียกรอยยิ้มให้กับแฟนๆมาฟินอินจิ้นกันไปกับตัวละครกันค่ะยังไงก็รอติดตามชมกันนะคะคาดว่าปีหน้าคงจะได้ชมกันจ้า เรื่องต่อไปค่ะสายเลือดสองหัวใจค่ะ ก็เป็นละครแนวโรแมนติกดราม่าอีกเรื่องหนึ่งจากบทประพันธ์ของสถาพรสุชาติค่ะผลิตโดยค่ายซับเอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะก็เป็นเรื่องราวของสองพี่น้องฝาแฝดค่ะที่มีหน้าตาเหมือนกันราวกับเป็นคนคนเดียวกันค่ะแต่ว่ามีนิสัยรวมถึงความคิดและก็ความชอบที่แตกต่างกันมากๆนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ชอบเหมือนกันก็คือผู้หญิงคนเดียวกันนั่นก็คือนรินทร์ค่ะซึ่งเราก็ต้องมารอรุ้นและเอาใจช่วยให้เขาทั้งสองคนมีความรักที่ลงตัวกันค่ะและเรื่องนี้นะคะก็เป็นการประกบคู่กันระหว่างมิกค์ทองระย้าที่มาในบทของฝาแฝดผู้กองตะวันฉายกับศศินค่ะแฝดแค่เหมือนกันแค่หน้าตานะคะแต่ว่านิสัยต่างกันประกบกับสองนางเอกก็คือฐิสาวริฏฐิสาแล้วก็เจนนี่ชยิสราค่ะปีหน้าคงจะได้ชมกันไงก็รอติดตามชมกันนะคะ ละครเรื่องต่อไปค่ะบ่วงวิมาลาค่ะ จากบทประพันธ์ของนาราค่ะผลิตโดยค่ายนีโนบาเดอร์ค่ะนำแสดงโดยมิกค์ทองระย้าเปรี้ยวทัศนียาแล้วก็ปูเป้เกษรินค่ะสำหรับละครเรื่องบ่วงวิมาลาค่ะก็เป็นภาคต่อจากละครเรื่องโซเวรีนะคะภาคนี้จะเน้นในที่ตัวละครหลักก็คือกันซึ่งเป็นเจ้าของรีสอร์ทสตาร์ไลท์ค่ะเป็นพ่อไม้เนื้อหอมที่มีปมหย่าร้างกับอดีตภรรยาค่ะและเธอก็เป็นสาเหตุให้กันเนี่ยต้องพบกับเรื่องราวต่างๆอีกมากมายตามมาไม่รู้จักจบสิ้นทั้งเรื่องหนี้สินต่างๆที่ภาคแรกในเรื่องโซเวรีมีปมว่าทำไมสตาร์ไลท์ดูย่ำแย่จึงต้องมาร่วมหุ้นกับดิเอิมโพรของปารมิตาค่ะก็จะมาเฉลยกันในภาคนี้นะคะว่าจุดเริ่มต้นมาจากอดีตภรรยาของกันนั่นเองค่ะส่วนนางเอกก็คือวิมาลาเนี่ยจะเป็นน้องสาวคนละแม่ของปรินที่ทัชชัยผู้เป็นพ่อเนี่ยเคยช่วยส่งเสียให้เรียนปริญญาตรีที่ออสเตรเลียแต่ภายหลังที่นันทวันยึดอำนาจนะคะชัชชัยก็ไม่สามารถที่จะส่งเสียต่อไปได้เลยและการที่แม่ป่วยเรื้อรังจนเป็นหนี้ค่ะทำให้วิมาลาเนี่ยที่ต้องรับผิดชอบครอบครัวและก็ตายายจึงลำบากมากนะคะจนยอมให้วาสนาเกลี้ยกล่อมรับงานจากออนปริยาค่ะภรรยาเก่าของกันที่จะมาให้เธอเนี่ยไปขโมยเอกสารที่จะทำให้ออนปริยาสามารถเรียกร้องการแบ่งสินสมรสได้ค่ะ หลังจากแยกทางกันนะคะเพราะปัญหาความรุนแรงในครอบครัวค่ะวิมาลาจึงปลอมตัวเข้าไปทำงานที่รีสอร์ทของกันคนของออนปริยานะคะซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายบุคคลนะคะที่ชื่อว่านิพาเนี่ยก็เลยหาทางสนับสนุนให้เธอเนี่ยเข้าไปสัมภาษณ์งานเป็นเลขาของคุณกันค่ะและเธอก็ได้ตามคาดค่ะเพราะว่าเธอนั้นมีความสามารถดีกว่าผู้สมัครคนอื่นๆอยู่แล้วแถมกันเนี่ยก็ยังตะลึงตั้งแต่พบหน้าเธอครั้งแรกด้วยค่ะซึ่งวิมาลาค่ะก็ทำหน้าที่ได้ดีจริงๆนะคะโดยเฉพาะภายนอกแต่ภายใน ที่ออนปริยาจ้างให้เธอทำงานนั้น เธอก็ยังกล้ากล้ากลัวกลัวค่ะ เพราะว่าไม่กล้าที่จะทำผิดสักเท่าไหร่นะคะ แต่สุดท้ายโอกาสก็มาถึงค่ะ เมื่อมีงานเลี้ยงพนักงานในบริษัท วิมาลาสามารถที่จะมอมกันเพื่อหาโอกาสเปิดตู้เซฟ แต่กลายเป็นว่านอกจากเธอจะเสียทีให้คุณกันแล้ว พอรู้สึกตัวเอกสารที่จะมาขโมยยังหายไปอีกค่ะ แล้วก็มีเรื่องราวต่างๆตามมาอีกนะคะ ก็รอติดตามชมความสนุกเข้มข้นกันได้ที่หน้าจอช่อง เจ็ด เอส ดี ปีหน้าคงจะได้ชมกันค่ะ ละครเรื่องต่อไปค่ะ อุ้มรักปาฏิหาริย์ค่ะ จากบทประพันธ์ของส้มผักนะคะ ผลิตโดยค่าย First Class Entertainment นะคะ ที่ได้คู่พระนางคู่ใหม่ก็คือโดนัทภัทรพลแล้วก็เมเมธัญวีค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการขึ้นแท่นเป็นนางเอกหลังข่าวครั้งแรกของเมเมธัญวีด้วยนะคะสำหรับเรื่องอุ้มรักปาฏิหาริย์นี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนางเอกค่ะ ที่ชื่อว่าเจนสุดาหรือว่าพระแพงที่ท้องกับพระเอกก็คือพิมพ์อติรุธค่ะ เป็นทายาทธุรกิจหนุ่มที่ในขณะนั้นเป็นซุปตาชื่อดังค่ะ แต่ว่าครอบครัวของพิมพ์เนี่ยไม่ยอมรับพระพายค่ะ ทั้งๆที่ทั้งคู่เนี่ยรักกันมากนะคะ แต่ก็มีเหตุค่ะทำให้เธอเนี่ยต้องตัดสินใจหลอกพิมพ์ว่าเธอได้ทำแท้งลูกของเขาไปแล้ว และก็หนีจากพิมพ์ไปอยู่เมืองนอกค่ะ สร้างความเจ็บปวดให้กับพิมพ์เป็นอย่างมากนะคะ จนพิมพ์เข้าใจผิดนะคะ คิดว่าเธอเนี่ยทำร้ายลูกของเขาและก็ทิ้งเขาไปค่ะ แต่แล้วเวลาผ่านไป ห้า ปีค่ะ พระแพงก็พาลูกสาวตัวน้อยที่ชื่อว่าแตงหวานกลับมาเมืองไทย และโชคชะตาก็ได้นำพาให้เขาได้มาพบลูกสาวค่ะ และได้รู้ว่าเด็กหญิงน่ารักคนนี้เป็นลูกของพระแพงค่ะ ยิ่งทำให้เขาเนี่ยเชื่อมั่นนะคะว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของเขาค่ะ เขาจึงต้องตามหาความจริงกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ ห้า ปีก่อนเกี่ยวกับพระแพงแล้วก็แตงหวานนะคะ ก็จะมีทั้งเรื่องความโรแมนติกและก็ดราม่าบ้างค่ะ ยังไงก็รอติดตามเรื่องราวแบบเต็มๆกันได้ที่หน้าจอช่อง เจ็ด เอส ดี คาดว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราคงจะได้ชมกันค่ะ ละครเรื่องต่อไปค่ะ เพลิงกินรีค่ะ จากบทประพันธ์ของกฤษณาอโศกสินนะคะ ผลิตโดยค่ายดาราวิดีโอค่ะ สำหรับเรื่องเพลิงกินรีนะคะ เรียกได้ว่าเป็นการ comeback ของนักแสดงตัวแม่อีกคนก็คือคุณกบสุวนันท์ค่ะ ที่ได้มาประชันกับคู่ขวัญเดิมก็คือคุณหนุ่มสอนราม รวมด้วยนักแสดงรุ่นลูกแบงค์อาทิตย์และก็พระภารมิดาค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกินรีค่ะ หญิงสาวที่ถูกความเจ็บปวดอย่างรุนแรงท้าโถมเข้ามาอย่างตั้งตัวไม่ติดค่ะ เธอต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งสติสัมปชัญญะของตัวเธอเองค่ะและเมื่อเธอต้องมาเผชิญกับเหตุการณ์ย้อนรอยในอดีตอีกครั้งนะคะ เธอก็ตัดสินใจแปลเปลี่ยนตนเองให้เป็นพลังไฟเพลิงที่จะยอมแผดเผาทุกคนที่เคยทำร้ายเธอค่ะ หรือแม้แต่ยอมเป็นไฟแผดเผาตัวเธอเองก็ตาม เพื่อปกป้องลูกสาวอันเป็นที่รักของเธอค่ะ เธอจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องดวงใจของเธอก็ประมาณนั้นค่ะ ยังไงก็รอติดตามชมกันได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ละครเรื่องต่อไปค่ะ เข็มซ่อนปลายค่ะ ก็เป็นละครแนวดราม่าอีกเรื่องหนึ่งนะคะ จากบทประพันธ์ของกฤษณะอโศกสินเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งผลิตโดยค่าย Magic Eve Entertainment สอง นะคะ และก็เป็นการ comeback ของตัวแม่อีกคนก็คือคุณนุ่นวรนุชค่ะ ได้มาประชันบทบาทกันกับฐิสาวริฏฐิสา บูมกิตก้อง ยูโรยศวรรธน์และกับการร่วมงานกับทางช่องเจ็ดอีกครั้งในรอบ สิบ ปีของเก้าจิรายุค่ะ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกิเลสตัณหาของชายหนุ่มหญิงสาว เข็มคือความทรมานที่อยู่ในกายใจเนิ่นนานจนแทบทนไม่ไหว แต่แล้วเฉิดหญิงสาวผู้หลงผิดก็สามารถดึงมันออกมาด้วยสติและจิตสำนึกค่ะ จนเธอมีชีวิตที่เสรีได้อย่างไร้หนี้กรรมที่มีต่อคำว่าความรัก ยังไงก็รอติดตามชมกันได้ที่หน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดี เร็วๆนี้ค่ะ เรื่องต่อไปค่ะสร้อยนาคีค่ะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่รวมนักแสดงที่เรียกได้ว่าเป็นตัวแม่ทั้งนั้นเลยค่ะนำแสดงโดยนาวทิสานาฏและก็เป็นการ comeback อีกครั้งของคาทริยาอิงลิชที่นาวจะต้องมาประชันบทบาทกันอย่างเข้มข้นนะคะ ร่วมด้วยนุกสุธิดา ทางด้านพระเอกของเราก็มีบิววรพลแล้วก็การ์ตูนณัฐฌาค่ะ สำหรับเรื่องสร้อยนาคีนะคะ จากบทประพันธ์ของแรงเงานะคะนำมาผลิตโดยค่ายมุมใหม่ค่ะ เป็นเรื่องราวความรักความผิดหวัง แล้วก็กลายมาเป็นความแค้น แบบข้ามภพข้ามชาติโศกนาฏกรรมของความรักของนางนาคีผู้เลอโฉม ที่ยึดมั่นในความรักที่ตามมาแบบข้ามภพข้ามชาติ ก็จะเป็นทั้งแนวพีเรียดที่ย้อนยุคไปในยุคอดีตนะคะ จนถึงยุคปัจจุบันด้วยค่ะ ก็ต้องรอติดตามชมความเข้มข้นกันอีกครั้งนะคะ เรียกได้ว่าเป็นละครฟอร์มยักษ์ของช่องเลยก็ว่าได้นะคะ ยังไงก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ ปีหน้าคงจะได้ชมกันจ้า เรามาชมละครแนวบู๊แอคชั่นกันบ้างค่ะ เสาห้าค่ะ เป็นละครรีเมคอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่ไม่เหมือนกับรีเมคค่ะ จะโดยค่ายไนท์บีเวอร์ฟิล์มค่ะ เรียกได้ว่าเปิดตัวเสาห้ามาก็ทำเอาฮือฮากันเลยทีเดียวค่ะ เริ่มตั้งแต่เสาห้าคนแรกค่ะ จินจินนะค่ะ ที่มาในบทของเทิดยอดธง จะคู่กับทัพทิมอัญรินในบทของชลดาค่ะ โดนัทภัทรพลค่ะ ในบทของเดี่ยวสมเด็จนะคะ ก็ถือได้ว่าโดนัทนะคะได้มาเปลี่ยน character มาเล่นบู๊ครั้งแรกด้วยนะคะ จะคู่กับเนยประภาดาในบทของบัวค่ะ บอสชนะกันค่ะ มาในบทของยอดนางพญาเป็นนักร้องลูกทุ่งเสียงหวาน ปากหวาน รูปหล่อ จะคู่กับการเมนิสาในบทของม่านฟ้าค่ะ เกรซพลค่ะ มาในบทของกริ่งของตะเคียนค่ะ จะต้องร่าเริงขี้เล่นเรื่องนี้นะคะ เกรซจะคู่กับการณัฐชาค่ะในบทของกุ้งค่ะ โอรทีค่ะ รับบทดอนท่ากระดานค่ะ เป็นคนดิบดิบเท่ๆ สุขุมนิ่ง มีปม จะคู่กับเจด้าสรัญญาในบทของแตนค่ะและนอกจากหนุ่มๆเสาห้าแล้ว ก็ยังมีบิวณัฐพลที่มารับบทเมคาอีกด้วยค่ะ ที่เราจะได้เห็น character อีกมุมหนึ่งของบิวด้วยนะคะ ก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ เรื่องต่อไปค่ะ สัจจะในชุมโจรหรือเสือสั่งฟ้าสามค่ะ โดยค่ายกันตนามูฟวี่ทาวค่ะ เป็นการนำแสดงของออมอรรคพันธ์และสำหรับการขึ้นแท่งเป็นนางเอกหลังข่าวครั้งแรกของแพรว เฌอมาวีร์ด้วยนะคะ รวมด้วยภูมิเกียรติภูมิ และก็นางเอกน้องใหม่แกะกล่องประเดิมเรื่องแรกก็คือแอนนากรึกค่ะ อีกทั้งยังเป็นการกลับมาของเคลลี่ธนภัทรในบทของเสือหายอีกครั้งด้วยนะคะ แฟนๆขาบู๊ห้ามพลาดค่ะ รอติดตามชมกันได้นะคะ ปีหน้าคงจะได้ชมกันค่ะ เรื่องต่อไปค่ะ ชาติพยัคฆ์คมนักเลงค่ะ ก็เป็นละครแนวบู๊อีกเรื่องของค่ายโคลิเซียมนะคะ ที่ได้พระเอกคู่หูอย่างเข้มหัสวีมาประกบกันครั้งแรกกับฮาน่าลีวิทนะคะยังไงก็รอติดตามชมกันได้นะคะ และอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นละครแนวบู๊แอคชั่นเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือละครเรื่องหุบพญาเสือค่ะ ของอาฉลองภักดีวิจิตรค่ะที่ได้กลับมาพบกันอีกครั้งระหว่างออฟชนะพลและก็เกรซพัสสิตาค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะถือว่าเป็นการขึ้นแท่นเป็นนางเอกหลังข่าวแบบเต็มตัวเรื่องแรกของเกรซด้วยนะคะ ยังไงก็รอติดตามชมความสนุกกันต่อได้นะคะ คาดว่าปีหน้าเราน่าจะได้ชมกันค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นละครที่แม่อ้อยรวบรวมได้ สิบหก เรื่องนะคะสำหรับละครหลังข่าวช่องเจ็ดนะคะ ที่มีการเปิดเผยไปแล้วในปีนี้ บางเรื่องปิดกล้องแล้ว รอการออกอากาศนะคะ ส่วนบางเรื่องอยู่ระหว่างการถ่ายทำและบางเรื่องก็ใกล้ปิดกล้องรอการออกอากาศอยู่เหมือนกันนะคะ คาดว่าปีหน้าถ้าไม่มีวิกฤตโรคระบาดนะคะ เราน่าจะได้ชมกันค่ะ ยังไงก็รอประกาศจากทางช่องอีกทีแล้วกันนะคะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ รอชมเรื่องอะไรกันบ้าง ก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ